อ่ะ ทุกคนครับ เมื่อกี้ก็ผมให้เพื่อนหนุ่มมันรัดของให้ละ เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะก็จะประมาณนี้ มีเต็นท์มีเก้าอี้แคมปิ้ง ในกระเป้ก็จะมีพวกเสื้อผ้าผ้าห่ม สัมภาระที่จำเป็นต้องใช้กันเพื่อน ตอนนี้อยู่ ในปั๊มหน้าเซเว่นนะครับเดี๋ยวหาอะไรกินเดี๋ยวผมหากาแฟกินก่อน เออจะบอกเพื่อนๆนิดนึงว่ากล้องผมแม่งเปิดติดๆดับๆแม่งเป็นไรไม่รู้เนี่ย เออตอนนี้เรามาหากาแฟกินก่อนแล้วกันนะ โอเคเพื่อน โอ้ยดูดิมีปัญหากล้องอีกแล้ว โอ้เซ็งเลยเพื่อนๆ อืม อืมเพื่อนๆ เจเล่อะไรอย่างเงี้ยกินแล้วมันตื่นเลยนะเวลาขับรถเดินทางไกลเนี่ยผมว่าได้อยู่นะ ไปเราไปจ่ายเงินกัน
วิ่งบ้านนาเข้าคลองอะไรวะ คลองคลองสิบไหม ออกคลองสิบหรือคลองแปดเออคลองแปดก็ได้ปะ
คลองแปดก็ได้ คลองแปดก็ได้
นำเลยเพื่อน
ได้เดี๋ยวก่อนอื่นหนุ่ม ไม่รีบใช่ไหม
อืม เดี๋ยวหาข้าวแดก
กินกาแฟก่อนได้ปะ
ฮะ
กินกาแฟก่อนได้ปะ
ได้เอาดิ
เออ มาเดี๋ยวเราไปกินกาแฟก่อน
กินข้าวก่อนก็ได้
เออ
เพราะว่าเที่ยงไม่แดกเลย
กินข้าวเหรอ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวกินกาแฟตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ
เดี๋ยวกูพาไปกินตรงนู้น เป็นเป็นข้าวข้าวหน้าเป็ด
เออ
ตรงตรงตรงช่วงประมาณคลองแปดอร่อย
เออ
ลองไหม
เออเออ
โอเค ทุกคนตอนนี้ผมขี่มา จะกำลังจะเข้าสู่จังหวัดนครนายกแล้ว ผมจะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากนะเพื่อน คือ แดดมันไม่ร้อนนะ คืออย่างนึงมีเรื่องจะบอกกับเพื่อนๆนะ คือไอ้ไอ้เส้นนี้ที่ผมขี่เนี่ยเขาเรียกเส้นรังสิตนครนายกใช่ไหมเพื่อน คือ
ช่วงช่วงเส้นคลองเนี่ย มอเตอร์ไซค์มันขี่ยากเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าที่เรามาทางซ้ายเนี่ยคือรถ รถมันออกจากซอยเยอะมากอ่ะ ไอ้ครั้งเนี่ยไปขวาไม่ได้เพื่อนรถมันมันวิ่งเร็วอ่ะ ก็ ก็เพื่อนมากันก็ขี่ด้วยความระมัดระวังนะ คือผมขี่ผมใช้ความเร็วประมาณก็ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบไม่เกินนะเพราะไปเร็วไม่ได้เพื่อน
กูจะเข้าไปบ้านมัน มันยังไม่ให้กูเข้าเลย เมื่อวานแอสซีชนะ เมื่อวานแอสซีชนะสเปอร์
สุด น้ำตกเข้าได้ไหมครับ ปิดปิดเหรอครับ อ๋อ เข้าได้ไหมพี่ ปิดใช่ไหมพี่อ๋อขอบคุณมากครับไม่เป็นไร หน้าฝนแต่เข้าไปนี่ไม่น่าจะมีน้ำ <laughs> อ๋อโอเคพี่ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม ปิดนะเพื่อนๆ <laughs> ปิดนะรอบนี้ เอาไงดี
ก็ไป เขื่อนอ่างเก็บน้ำเลย
ได้เดี๋ยวเราเราลงไปตรงนั้นเลยแล้วกัน
น้ำเลยเพื่อน ไปดีกัน
โอเค
ไปเลยเดี๋ยวตามไป
ก็ ปรากฏว่า เรามาถึงนะเพื่อนเจ้าหน้าที่อุทยานเขาบอกว่า อ่า ปิด
ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ก็ ถามเขาว่าเพราะอะไรถึงถึงแม้เขาบอกว่าตรงช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มีสัตว์ป่าลงมาหากินนะครับ เดี๋ยวมันจะส่ง ผลหรือว่าทำให้เกิดความเสี่ยงเกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยวนะโอเคเราก็ต้องเชื่อเจ้าหน้าที่เขานะ โอ้แต่ตอนนี้ จุดแคมปิ้งอันนี้สวยนะเพื่อนจุดแคมปิ้งที่ชื่อว่านะวนานะ ลองดูนะเนี่ยโอ้โหจำแจ่มเลยเพื่อนๆดู สวยมาก สวยจริง โอเคทุกคนสรุปก็ น้ำตกโหลกอีดกนี่เข้าไม่ได้นะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้ปิดปิดปรับปรุงอยู่นะครับว่าช่วงนี้มันไม่มีน้ำนะก็คือเดี๋ยวเราต้องไปจุดที่เราต้องกางเต็นท์แล้วนะครับเพราะตอนนี้มันก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วก็เกือบบ่ายสองแล้วไปเดี๋ยวเราไปกัน ทุกคน เดี๋ยวแวะร้านค้าหาอะไรกินกันนะทุกคน
ต้มยำ
เออ เอาแบบเนี้ยน่าจะกินง่ายกว่า เอาโจ๊กไหม
ลงแพ้เลย
ไม่เอา
เออเอาไว้
สองป๋อง เพื่อนเอามาม่าอะไรวะ
อ่ะต้มต้มต้มยำกุ้งไง
เอาเลย นี่อะไร
มันมีน้ำข้นกับต้มยำกุ้ง
เอาเงี้ยกลัวเนี่ยกลัวเนี่ย
อ่าอ่าเลย
ไปซื้อกัน
เออ
ไปซื้อกัน
หมดค่อยออกมาซื้อก็ได้
เอาเลย เอาเลย
แดง
อืม
อ่ะเอาไปแก้ม กินถั่วไหมล่ะเพื่อน
ก่อนถึงที่กางเต็นท์
ถั่ว
ต้องซื้อของกันเอา
เอาอะไรถั่วแบบไหน
แล้วก็ เอาเครื่องดื่มบำรุงเลือดสักสามขวดไหม
มันต้องซื้ออยู่แล้วเพื่อนอันนั้นเราปิดท้าย เอาแบบไหนเพื่อนจะเอาแบบไหนไอ้นี่มะม่วงหิมพานต์หรือว่าจะเอาแบบปนแบบว่ามีปลาด้วยมีหลายอย่าง
เออเอออย่างนี้ดีกว่าเราเน้น
สองถุง
เน้นคุ้มค่าคุ้มราคา
เลวะเพื่อน
จับจับจับ
เล
เลยเหรอ เอาดิ
เอาอะไรรถไหนเดี๋ยวกูรถนี้มึงเอารถไหน
มาถึงตรงนี้ เล่นไอติมก่อนเลยเพื่อน ร้อน <coughs> จะบอกว่านี้ วันนี้คนเยอะนะเพื่อนๆมาเป็นวันเสาร์ด้วยไง เดี๋ยวซื้อของเสร็จเดี๋ยวขับรถเข้าไปกางเต็นท์แล้วเพื่อน นี่เพื่อนทางขึ้นเขาไปกางเต็นท์ อย่างชัน ของเที่ยวเพื่อนๆดูเจ๊เจ๊ตะเลียงบาน
หรือ หรือหรือที่ออกไปมุมนี้ ที่ว่ามีขอนไม้พอเรากางเต็นท์เราก็นั่งขอนไม้ได้นั่งเก้าอี้ได้ แล้วแต่
มึงว่างกันเหรอ อืม ทุกคน ตอนนี้ก็ เป็นเวลาทุ่มไปหน่อยนะ
เอ้ย
เดี๋ยว ดึกๆเริ่มเริ่มหิว เริ่มหิว อ่ะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะมา ทำอาหารวิถีชาวแคมป์ให้กินกัน ก่อนอื่นนี้ก็ต้อง
อาหารง่ายๆตรง
เติม เติมน้ำบำรุงเลือดนะครับ อ่ะอ่ะ ไป อ่าจากนั้นก็ ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะระหว่างนี้
ไม่ร้อนมาก
พอดีพอดีก่อนก่อนจะเข้ามาทางอุทยานนะได้ ได้หมูเด้งมาถุงหนึ่ง นะ หนุ่มโชยเลยดูหมูเด้งเลย นะ
ใช้มือไม่ดีน่าเกลียด
นะดูวิธีกระบวนการทำเพื่อนไป หยอดไป โอ้โห นะ ช่ำชองเรื่องหมูเด้งนะเพื่อนผม มีน้ำเดือดๆเลยนะเพื่อน
เริ่มร้อน
เริ่มร้อน เริ่มร้อน
เริ่มร้อน
เริ่มเริ่มแย่แล้วเพื่อน อืมอ่ะทำหมูเด้งไป รอน้ำเดือดนะฟังเพลงคลอคลอไป ฟินไหมเพื่อนๆ อืมส่วน สภาพอากาศตอนนี้ผมว่าเขา ไม่ไม่ถึงกับหนาวนะ ไม่ถึงกับหนาวนะแต่ก็ จากความรู้สึกผมนั่นเนี่ย ผมว่าประมาณสักยี่สิบห้าองศา
เหลือเยอะเลยเพื่อน
เหลือเยอะนะโอเคระหว่างนี้เราก็เดี๋ยวรอหมอ รอหมูเด้งเดือดก่อนนะเพื่อน โอ้โหเดี๋ยวผมพักนะเพื่อนรอก่อน ร้อยยี่สิบองศาก่อน อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม <laughs> นี่ ผมมาถ่ายให้ดูก่อนถ้วยแรกผมทำมาละเป็นไงเพื่อน น่ากินไหม
แน่น
หมูเด้งแน่นๆนะ น้ำอืดๆ
ๆไปพอ
มันอยู่ใน ในป่าในเขาก็
กินอะไรง่ายๆดูดูดูเทดูเท
มันก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่ เพื่อนหมูเด้ง อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยว เรามากินกันนะ ดูรสชาติจะเป็นยังไง ลุยครับ อือหือ อือหือ เด้งนะ ฮะ อืม
ก็ถือว่าถุงใหญ่อยู่นะหมูเด้งเหลือเยอะเลย
มา อือหือ อือหือจุ่ม
เป็นไง
ได้ว่ะ
เหมาะไหมเหมาะเหมาะกับ
โอ้โห
อะไรง่ายๆนี่กูไปเห็นหมูเด้งมา
ง่ายเลย
จิ้มจิ้มหมูเด้งดูหน่อยไหม
กินใหญ่ อ่ะอ่ะ อือหือ
ไหนตัวเดิม
สวัสดีทุกคน ก็เป็นเช้าอีกวันนะครับ เราสองคนก็เพิ่งจะตื่นกัน ตอนนี้ เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับ เดี๋ยว มาต้มกาแฟกินกัน มา ทุกคนดับแรกก็เดี๋ยว เราต้องต้มน้ำ ต้มให้มันเดือดในหม้อแล้วเราต้องทิ้งก่อนนะ เพราะว่าเมื่อคืนผมเอา ไอ้หม้อเนี้ยไปต้มหมูแล้วมันมีกลิ่นคาวนิดนึง เราต้มให้มันเดือดแล้วก็ เราก็เททิ้งก่อน ทุกคนตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะ เดี๋ยว มาเติมกาแฟกัน เอาอย่างนี้เลย ดิบๆเลย นี่ ทุกคนนะ ได้ <coughs> ร้อนเนี่ยค่อยกินเลยกันนะ
ต้องไปซื้อน้ำ
คือทุกคนเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็คงจะต้องเก็บของนะครับเก็บของแล้วก็แพ็คของแล้วก็เอาไปขึ้นรถกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงสายๆแดดมันจะ ค่อนข้างร้อนด้วยที่เนี่ย แต่คือลักษณะที่ร้านที่ผมมากางที่เนี่ยคือมันเป็นต้นไม้เนี่ยมันจะคุมรอบๆไปนะ แต่มันจะมีด้านหลังผมที่ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นลานโล่งๆนะตรงนั้นนะถ้าเกิดว่าแดดมันส่องมันอาจจะร้อนเนี่ยนะ แต่ถ้าตรงนี้บริเวณตรงกลางเนี่ยมันมีแบบต้นไม้คุมทึบนะก็ ก็ช่วยบดบังแสงแดดได้พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำอาหารเช้ากันอยู่นะเพื่อน ว่าไงอาหารเหลือจากเมื่อคืนนั่นแหละครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาอยู่จุดชมวิว มอเครือ นี่ผมขับรถขึ้นมาจากลานกลางที่ผมกางเต็นท์ขึ้นมานะมีป้ายบอกระยะทางเป็นระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลพอขึ้นมาแล้วทุกคนดูครับข้างหลังผม สวยมากเพื่อนๆ นะครับสวยมาก นะครับ ก็มองมองลงไปเนี่ยเพื่อนเห็นตรงนั้นไหม ตรงนั้นน่ะเป็นตัว อ่างเก็บน้ำที่ผมลงไปกางเต็นท์มาจากเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ผมก็เลยขี่รถเนี่ยวนขึ้นมานะครับก็จะเป็นจุด ชมวิวของที่นี่ครับ อยู่ตรงนี้นี่ บรรยากาศมันมันสวยมากนะเพื่อนๆแต่ผมไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยมัน มันสื่อสาร ออกไปเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเดิน พาดูรอบๆบริเวณจุดชมวิวก่อนแล้วกันนะครับอ่าอันนี้มันเป็นเป็นจุดที่ผมจอดรถนะแล้วก็ยืนชมวิวตรงเนี้ยแล้วก็ไอ้ตรงข้างล่างผมอธิบายเมื่อสักครู่อ่ะเป็นเป็นตัวอ่างเก็บน้ำที่ผมลงไปกางเต็นท์ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองพาดูด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะนี่หันหันกลับหลังนะ นี่เพื่อนๆว้าวไหม ว้าวไหมเพื่อนๆโอ้โหเป็นไง เพื่อนผมไปยืนชมวิวนู้นแล้วเพื่อนดู ว้าวไหมเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเรา นี่นะเพื่อนขับขึ้นมาจากตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ ก็คือจากจากข้างล่างที่ผมขับขึ้นมาเนี่ยวนวนขึ้นมา หนึ่งจุดห้า กิโลนะ รถใหญ่ขึ้นได้นะครับรถใหญ่ขึ้นได้ทางดีเหมือนกันไม่ไม่ชันเท่าไหร่ นี่ อ่ะผมพาเดินนะ จะเป็นทางขึ้น แต่สะพานมันค่อนข้างจะแบบ ตามอายุการใช้งานนะเพื่อนๆก็ ระวังแล้วกันนะครับเห็นไหมมันจะมีรู เดินก็ระมัดระวังนะเดี๋ยวผมจะเดินแบบ ต้องหาที่จับก่อนนะแล้วก็ค่อยๆก้าวแล้วกันนะทดสอบก่อน เพื่อน โอเค นี่นะ เพื่อนดูดูวิวข้างซ้ายก่อนนะ สวยนะผมว่าเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนหนุ่มเดี๋ยวตรงนี้เขาเรียกลานจุดจุดชมวิวอะไรนะขออีกทีหนึ่ง
ชมวิวมอเครือ
มอเครือนะ
อ่ะ
อืม
ลองหันไปทางนู้น จะสวย
อือฮึ
เห็นทิวทัศน์
ตรงตรงที่ตรงที่เรายืนนี่มันติดกับเขาใหญ่นะ
ข้างหลัง
เขาใหญ่ได้อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ข้างหลังเราจะเป็นหลังหลังเขานี้จะเป็นเขาใหญ่ครับ
ข้างหลังเนี่ยที่เรา
หลังเขาที่เรากางเต็นท์เนี่ยจะเป็นเขาใหญ่
จอดรถตรงนั้นนะ อ๋อฝั่งฝั่งหลังแขนเขาที่เราเห็นเนี่ยนะ
ใช่
หลังไปคือเขาใหญ่ละ
ใช่
อุทยานแค่เขาใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะ นี่ผมผมก็ขึ้นมาครั้งแรกแล้วเนี่ย อ่าก็เดี๋ยว ชมบรรยากาศนี้สักพักนะเพื่อนเดี๋ยวผมก็ ขับรถลงไปข้างล่างแล้ว นี่ทุกคน นี่ตรงนี้มันเป็น หมุด หมุดหลักฐาน จี พี เอส นี่ครับเพื่อนมันก็จะมี มีพิกัดพิกัด จี พี เอส ให้เราปักมาอ่านี่ผมเพิ่งเห็นใคร ใครอยากจะมาเที่ยวตรงนี้ก็จุดนี้ก็เนี่ยปักตามนี้มาเลยนะ อ่าครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตัวป้ายบอก จุดที่เรายืนอยู่นะทุกคน นี่ผมชี้ให้ดู นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวมอเครือนะเห็นไหม เห็นไหม นี่ครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้มันก็จะเป็น เป็นแนวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะเพื่อน มาสีเป็นน้ำเงินเนี่ยเนี่ยแนวนี้ทั้งหมดเลย อ่า ตรงนี้จุดที่เราอยู่คือจุดนี้ นี่ นี่ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวจากนี้ก็ จุดชมวิวคงจะประมาณนี้ก่อนนะก็เดี๋ยวตรงนี้ไปผมก็จะขับรถลงไปข้างล่างแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงประมาณนี้นะครับจากนี้ไปผมก็ขับรถกลับบ้านนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนบ๊ายบาย